แอลลี่ อชิรญา เปิดเรื่องหัวใจ โดนดราม่าว่าเป็นเด็กเส้น พ่อเป็นนักร้องดัง ฉายาลูกสาวแห่งชาติ ยกให้ใครไม่ได้เลยนอกจากสาวน้อยมหัศจรรย์ แอลลี่ อชิรญา นิติพล หรือที่รู้จักกันดีในฐานะลูกสาวคนสวยของนักร้องดังอย่างอ่ำ อัมรินทร์นิติพล หลังจากประสบความสำเร็จในซิงเกิลแรกกับ How to Love หลังจากนั้นก็ไปต่อไม่มีพัก ซุ่มซ้อมหนัก ฝึกอย่างจริงจัง จัดหนักจัดเต็มที่ประเทศเกาหลี กลับมาปล่อยซิงเกิลให้แฟนๆ ได้ติดตามในรอบ สอง ปี กับ Boy Like You อัปเดตความสวยสาว สมวัย แต่มิวายโดนดราม่า เขาหาว่าหนูเป็นเด็กเส้น พ่อเธอเป็นนักร้อง อาเธอเป็นนักแสดง ดังได้เพราะคุณพ่อคุณอา พอมีโอกาสได้มาเคลียร์ใจ แอลลี่ก็เปิดเผยว่าอยากให้ดูที่ผลงาน ตนนั้นตั้งใจฝึกหนักมากที่เกาหลี ฝึกวันละ สิบสาม ชั่วโมง เข้มงวดมีวินัยกับทุกสิ่งเส้นทางที่เดินมาไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบ แลกมาด้วยหยาดเหงื่อและน้ำตา ฝึกหนักขนาดนี้เจ้าตัวขอเปิดเรื่องหัวใจ ตอนนี้เหงาหนักมาก วอนเพื่อนๆพี่ๆในวงการ เข้ามาทำความรู้จักได้ เนื่องจากตัวเองนั้นเป็นนักร้องเดี่ยว ไม่มีกลุ่มเพื่อนแบบเกลอกรุ๊ป เวลาอยู่ในโหมดทำงาน จะชอบอยู่กับตัวเองมากๆ เกรงใจทุกคนไม่กล้าเข้าไปคุยกับใครก่อน เพราะกลัวไปรบกวนเขา อยากคุยกับพี่ๆเพื่อนๆในวงการมาก แต่กลัวเขาจะไม่สะดวกและหนูกลัวคนอื่นมองว่าหนูหยิ่ง แต่จริงๆคือหนูเหงามาก ไม่มีเพื่อน เพราะหนูเป็นนักร้องเดี่ยว ใครเจอหนูเข้ามาคุยได้เลยนะคะ ได้ฟังคำพูดของสาวน้อยแล้ว ทำเอาหลายๆคนถึงกับเอ็นดู ก่อนจะถามเรื่องหัวใจ เจาะลึกเรื่องแฟน ล้วงคำตอบมาให้หนุ่มๆได้ฟินกัน งานนี้เจ้าตัวจะตอบว่าอย่างไร ก็ไปติดตามกันได้นะคะ